ครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องต้อม Channel 53นะครับผมวันนี้มาแจกสูตรการทำขนมจีนน้ำยาไก่ใส่ลูกชิ้นปลากันนะครับและด้านข้างขวามือนี้ก็จะเป็นขนมจีนแป้งสดนะครับแล้วก็ผักเคียงที่ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับควันหอมฉุยเลยนะครับผม ทำทานในครอบครัวคุ้มค่าและอร่อยมากๆครับและก็ทำขายจะมีลูกค้าติดใจนะครับขายดีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวแอดต้อมจะบอกสูตรนะครับแล้วก็บอกว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับการเตรียมนะครับก็จะมีส่วนของหอมแดงและกระเทียมกรีบนะครับแล้วก็เนื้อไก่นะครับเนื้อไก่ก็ล้างด้วยเกลือขยำด้วยเกลือล้างน้ำให้สะอาดหลายๆน้ำนะครับก่อนที่จะไปลงมือทำนะครับเพื่อนๆแล้วก็หอมแดงก็แช่น้ำด้วยนะครับหอมกระเทียมด้านนี้ก็จะเป็นพริกแกงใต้นะครับผมเป็นพริกแกงน้ำยากะทินะครับแล้วก็มีลูกชิ้นปลาแล้วก็มีส่วนของถั่วงอกแล้วก็ หางกะทิหัวกะทิเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวนะครับเกลือนะครับแล้วก็ผงปรุงรสแล้วก็ซอสปรุงรสนะครับเราจะไม่ใช้น้ำปลานะครับสำหรับการทำ น้ำยาไก่นะครับเพื่อนๆนี่ครับ มันนี้มันจะคาวนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวมาลงมือทำกันเลยนะครับว่าจะทำอย่างไรบ้างนะครับผมขั้นตอนแรกก็เอาข่านะครับข่ากับตะไคร้นะครับแล้วก็หอมแดงกระเทียมลงไปในหม้อนะครับพอน้ำเดือดก็ใส่ไก่ลงไปต้มให้ไก่พอสุกนะครับ แล้วก็เอาตักขึ้นนะครับส่วนในหม้อนี้ก็เป็นการลวกลูกชิ้นนะครับผมผ่าลูกชิ้นด้วยนะครับผ่าแล้วก็ลวกสักประมาณสัก5นาทีด้วยน้ำร้อนๆนะครับลวกหรือต้มก็ได้นะครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อมาเมื่อต้มเสร็จก็เอาตักขึ้นมาพักนะครับสำหรับเนื้อไก่แล้วก็เครื่องทั้งหลายนะครับแล้วก็มีพริกแห้งด้วยนะครับพริกแห้งก็เอาใส่ลงไปต้มด้วยนะครับเมื่อกี้แอตต้อมลืมบอกนะครับผม นี่ครับ ใช้พริกแห้งเม็ดเล็กหรือเม็ดใหญ่ก็ได้นะครับ ที่มีอยู่นะเพื่อนๆนะ แล้วจากนั้นก็เอา เครื่องที่เราต้มเมื่อสักครู่นะครับรวมทั้งเนื้อไก่ลงไปปั่นในโถปั่นนะครับเพื่อนๆนี่ครับถ้าไม่มีโถปั่นก็ใช้การโขกเอานะครับเพื่อนๆครับ เรามาลงมือทำกันเลยนะครับใส่หัวกะทิและหางกะทิลงไปนะครับอย่างละประมาณ2ทัพพีนะครับแล้วก็ตามด้วยใส่พริกแกงลงไปเลยนะครับ บอกแม่ค้านะครับว่าเป็น เอาพริกแกงมาทำน้ำยาไก่นะครับแม่ค้าเขาก็จะปรุงมาเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นพริกแกงใต้นะครับ นี่ครับเราก็มาเพิ่มเติมด้วยข่าตะไคร้หอมแดงกระเทียมและก็พริกแห้งนะครับเพิ่มความเข้มข้นนะครับผม นี่ครับคนให้พริกแกงละลายกับกะทิไปเลยนะครับเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำนะครับที่เราต้มเนื้อไก่นะครับเพื่อนๆแอดต้อมลืมบอกว่าน้ำที่เราต้มไก่แล้วก็ ต้มตะไคร้อย่าทิ้งนะครับเอามาใส่ในหม้อได้เลยนะครับและขั้นตอนต่อมาก็เอา ไก่ที่เราปั่นในโถเอาลงมาในหม้อเลยนะครับ นี่ครับคนนะครับค่อยๆคนนะครับ เห็นไหมครับเริ่มมีความข้นแล้วนะครับเพื่อน ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จนะครับแล้วก็ตามด้วยหัวกะทิและหางกะทิลงไปนะครับ ตามด้วยเครื่องปรุงนะครับก็จะมีส่วนของผงปรุงรสแล้วก็เกลือนะครับแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะครับ คนให้ น้ำตาลละลายนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ใส่หัวกะทิไปหน่อยนะครับ ผมใช้เนื้อไก่ครึ่งกิโลนะครับแล้วก็ กะทิครึ่งกิโลนะครับเพื่อนๆสำหรับหม้อนี้นะครับ นี่ครับขนมจีนเตรียมความพร้อมไว้นะครับวันนี้ก็ซื้อขนมจีนแป้งสดมา2กิโลนะครับผมและนี่ ก็จะมีการเตรียมแตงกวาใบแมงลักถั่วงอกไว้นะครับเพื่อนๆแล้วก็พริกป่นนะครับถ้าชอบความเผ็ดอีกก็เติมพริกป่นเวลาเราทานเนาะเพื่อนๆเนาะนะครับ น่าทานมากเลยนะครับ มาทำ น้ำยากันต่อนะครับ ตามด้วยการใส่ลูกชิ้นลงไปเลยนะครับ เพื่อนๆใส่ซอสปรุงรสไปด้วยนะครับนะครับชิมรสชาตินะครับเขาเรียกว่าเท้าสะเอวแล้วก็ชิมรสชาติของแกงไปด้วยนะครับว่ารสชาติตามใจที่เราต้องการหรือยังนะครับผม นี่ครับใส่ลูกชิ้นลงไปแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดนะครับ เพิ่มความหอมให้กับ เมนูนี้นะครับเพื่อนๆ ครับเริ่มเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่ก็ตักได้แล้วนะครับ รสชาติมีความเผ็ด หวานเค็ม อร่อยครบรสเลยนะครับเพื่อนๆอร่อยกลมกล่อมมากๆครับ นี่ครับสีสันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับเพื่อนๆจะใช้ตีนไก่ใส่ก็ได้นะครับแต่วันนี้แอดต้อมไม่ใส่ตีนไก่ <laughs> ใส่เป็นลูกชิ้นแทนนะครับผมนี่ครับได้แล้วนะครับได้แล้วนะครับ น่าทานจริงๆครับหอมมากๆเลยนะครับผม อย่าลืมนะครับทำตามขั้นตอนที่แอดต้อมแนะนำนะครับ รับรองทุกคนจะทานได้อย่างอร่อยเลยนะครับนี่ครับตักใส่ชามแล้วนะครับแล้วก็มีขนมจีน มีผักเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เวลาเราทานก็โรยพริกป่นไปด้วยได้นะครับสำหรับในจานเนาะแล้วก็มีพริกน้ำปลาด้วยนะครับ เรียกว่าครบทุกอย่างเลยนะครับเพื่อน ชวนเพื่อนๆหิววันหยุดหรือวันที่เพื่อนๆมีเวลาก็ลองไปทำทานดูนะครับตามสูตรของแอดต้อมนะครับรับรองอร่อยนะครับเพื่อนๆนี่ครับพริกป่นใหม่ๆเลยนะครับทำเองหมดเลยนะครับพริกป่นก็ปั่นเองนะครับ อร่อยมากครับ นี่ครับราดฉ่ำๆนะครับบนขนมจีนเนาะในจานนะครับ วันหนึ่งทานกี่ชามก็ได้นะครับอยู่บ้านนะครับนี่ครับน้ำพริกน้ำปลา3รสนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจช่องต้อม Channel 53ด้วยนะครับผมและก็อย่าลืมกดไลค์นะครับวันไหนที่ต้อมมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ไหนก็จะถ่ายคลิปสถานที่ท่องเที่ยวมาฝากเพื่อนๆนะครับแล้วก็แนะนำร้านอาหาร อร่อยๆนะครับมาฝากนะครับนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆครับที่ติดตามชมจนจบนะครับผมสวัสดีครับมาทานด้วยกันนะครับ